สวัสดีครับคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NSP 198 นะครับ มาแล้วนะครับกับภาพความน่ารักผ่าน Facebook ของน้องลีโออาทิตย์ที่ได้อัปเดตในล่าสุดที่ผ่านมานะครับ และคุณแม่ของน้องลีโอ ได้ระบุตามนี้นะครับ วันแรกของการทำงานปี 67 ของลูกชาย สวัสดีปีใหม่ ขอพร รับพรดีๆจากผู้ใหญ่ และจากภาพนะครับ น้องลีโอ ได้นำกระเช้าของขวัญปีใหม่ มอบให้แม่ๆต้อนรับปีใหม่ ปี 2567 นะครับ เป็นภาพที่ FC แฟนคลับ ต่างชื่นชอบและชื่นชม และร่วมแสดงกล่าวคำอวยพรปีใหม่ ให้เจอแต่สิ่งดีๆ เจริญก้าวหน้าในทุกด้าน มีความสุขทุกท่านด้วยนะครับ สวัสดีปีใหม่นะครับ และต่อมาจาก Facebook ของน้องลีโอ ไมค์หมดหนี้นะครับ ได้เผยภาพสวัสดีปีใหม่ด้วยเช่นกัน โดยระบุอีกด้วยว่า สวัสดีปีใหม่ครับ ขอบคุณทุกๆคำอวยพรจากพี่ลิง พี่จำ พี่หน่อย พี่หนูนาด้วยนะครับ และอีกภาพก็คือ ดีใจที่ได้รับพรดีๆ จากคุณปัญญา ขอบคุณครับ สวัสดีปีใหม่ผู้ใหญ่ #คุณปัญญา และจะมีภาพที่น้องลีโอ ได้อัปเดตใน Facebook อีกด้วยนะครับ ในการมอบกระเช้าปีใหม่ให้กับคุณปัญญา และยังระบุอีกด้วยว่า มาสวัสดีปีใหม่คุณปัญญา พร้อมรับพร #ดีใจสุดๆ #ความฝันอันสูงสุด #ขอบคุณครับ เป็นภาพแห่งความสุขต้อนรับปีใหม่ ที่น้องลีโอได้อัปเดตใน Facebook นะครับ ให้ FC แฟนคลับได้ชมกัน และติดตามผลงานของน้องลีโอในหลายๆช่องทาง คือภาพแห่งความสุขที่ทางช่องของเรารวบรวมมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้นะครับ
ได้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 นะ
นี่คุณแม่
ชีวิตของคุณแม่ชีวิตวุ่นวายไหมความวุ่นวายแบบนี้แหละนะนะนะ
อ่ะ
ดีแล้วล่ะดีแล้วล่ะนะทำก็เพื่อคุณแม่ครอบครัวแล้วก็แฟนๆด้วยจ้ะจ้ะ
ขอบคุณนะคะค่ะ
พอดีเมมเต็ม
จ้ะ
และยังมีอีกข่าวดีนะครับ กับความน่ารักของหนุ่มๆไรอันซันฟอร์ม ที่มาร่วมขอพรจากผู้ใหญ่ใจดีใน Workpoint ด้วยเช่นกันนะครับ และมาปิดท้ายกับวันดีๆ ในวันที่ 13 มกราคม ซึ่งเป็นวันคล้ายวันเกิดของไรอันในงานฟรีคอนเสิร์ตของไรอันกาดบัณฑิต ที่โรงเรียน วัดเขมาพิระตาราม ถนนพิบูลสงคราม จังหวัดนนทบุรีนะครับ เริ่มในเวลา 17 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ FC แฟนคลับของไรอันจะต้องไม่พลาดนะครับ ในงานวันครบรอบ 21 ปีไรอันกาดบัณฑิต และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆ ของหนุ่มๆในยุ้งข้าวที่ทางช่องของเรารวบรวมมาฝากคุณผู้ชมนะครับ ขอขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ